วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยนะ เฮ้ยกล้องอย่างนี้ก็ไม่ได้ลุ้นเลย เอาว่ะเฮ้ยหัวหน้าดินเขามาว่ะ ไปแล้ว วิ่ง ไปแล้ววิ่ง ต้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้ คันพุ่งเลยนะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รอกแป๊ดฟิชชิ่งนะครับผม วันนี้เราออกหมายกันที่คลองเปรมนะครับคลองเปรมตรงจุดนี้ก็จะเป็นหน้าหอพักแมนชั่นนะครับสะพานเหลืองครับผม ไม่ได้มานานแล้วครับ หมายนี้ ก็มันมีผักนะครับ ผัก ผักเยอะเลยครับ มันลงเบ็ดไม่ได้ครับผมพอดีว่าเมื่อวานเขาน่าจะลอกไปแล้วครับผม ก็พอดีขับรถผ่านมาดู ก็ว่างพอดีก็เลยเลยลองลงเบ็ดดูนะครับมันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วครับ เกือบจะแปดโมงแล้วนะครับลงเบ็ดได้เมื่อกี้นี่ครับผม โอเคครับผม มาติดตามรับชมดูนะครับ ว่าจะมีแต้มมีตัวไหมครับหมายนี้ไม่ได้มานานแล้ว โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากนะครับ ไปแล้วครับ นี่นะครับหมาย มันก็ยังรกอยู่นะครับเนี่ยผักบุ้งก็เต็มเลยนะครับ ขอผักบุ้งที่เขาตักขึ้นมานะครับ มันก็มีส่วนหนึ่งที่ตักยังไม่หมดนะครับผม นี่ เนี่ยรถตักก็ยังจอดอยู่นะครับเนี่ย นู่นนะครับผมไม่รู้ว่าช่วงสายๆเขาจะทำงานหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมมาลองดู ไม่ได้มานานแล้วหมายนี้ ไปลุยเลยครับ เทียนแดงครับผม แต้มแรกครับผม มาแล้วครับ แต้มสวยนะครับผม ประมาณ สี่แต้มครับผม สี่นิ้วสี่นิ้วพูดผิดครับผม ไปต่อครับ ปลาตะเพียนครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ สวยครับผม ลุยต่อครับ ใสสวยอีกแต้มหนึ่งครับผม ลุยต่อครับผม หายเรื่อยครับ โอ้โหหลุด โอ้โห หลุดครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งครับผมปลากำลังเข้าครับผม ตอนนี้ก็จำจะต้องย้ายหมายนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวเก็บของก่อนครับผมเพราะว่าเรือตักผักมาแล้วครับผม ว่ามันจะเกะกะ เจ้าหน้าที่ครับผมเดี๋ยวเขาจะตักผักขึ้นมาอีกครับผม โอเคครับผม รีบเก็บของครับผม ไปลุยหมายหน้ากันต่อครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณเที่ยงนะครับผม ตอนนี้ก็หาที่ลงได้แล้วครับ ตอนแรกก็ไปลง ตรงประปาธรรมศาสตร์นะครับ ตรงนั้นจุดนั้นไม่กินเลยครับผมเงียบเงียบมากครับผม ก็เลยกะจะกลับบ้านครับผมก็เลย ขับมาทางนี้เจอน้าไก่ครับผมน้าไก่ ก็ชวนลงตรงนี้ครับผม โอเคมาลองดูครับผมตรงนี้ก็ไม่เคยตกเหมือนกันครับ ติดตามชมผลงานได้เลยครับ โด ไก่เอาอีกแล้วครับผม <laughs> แถมที่สองแล้ว
มาเลยครับอะไรกัดมันวะน่ะ ดูดิ
เป็นแผลเหรอ
เออ
ชะโดนี่มันขึ้นอยู่นะ มีตัวเหรอ
<laughs>
เทียนแดง
เอาเอาเอา
ว่าอะไรวะ
เอาถึงว่าไม่มีดูนี่ดู <laughs> ไปไหนแล้วกล้องย้ายไปแล้วเหรอ
เดิน
<laughs>
เดินเดิน
นี่ครับเพื่อนๆกินทั้งหมู่บ้านเลยตัวนี้ <laughs> อุ้ย
โอ้อะไรวะ
นี่ใกล้ๆ
อะไรวะถึงใกล้ๆก่อนแล้ว อะไรวะ
ไอเตอร์ไม่ขึ้น ไอเตอร์เล่นนิน
โอ้โห
ไอโบเลย
กินใกล้ๆนี่เองเนี่ย สวยๆด้วยนะ
วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยนะ
อืม
ถูกไหมว่า
ตัวสวยว่ะ โอ้โห ใส่แจ๋วว่ะ ยอดเลยว่ะ ได้อย่างนี้
นี่นะครับผม
อืม
แต้มสวยๆนะครับชิงหลิวคลองเปรมฮะ มากินเลยนะเดินเตะ
มากิน
ผมก็มองอยู่ เอ้ปลาหมายนี้ไม่ขึ้นน้ำเลยเฮ้ย หุ้ย เอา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 
สวยงาม สวยงามครับผม ใครโทรมาวะ
โทรมาทำไมไม่อยากคุยครับ
ฮัลโหล อืม อ่าใช่ไหมมันถึงจะได้ดูใหญ่ อะไร
ขยะ
เออ
วิ่งนะ มันก็ไม่วิ่งนะ
ขยะแน่ ไม่ปลาว่ะ ปลาติดมาด้วย ปลาติดมาด้วย
ปลาบอกกูกินจนเหนื่อยแล้ว
ปลาทั้งถุง เออมันกินตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้โหถุงติด โอ้โห อีกหนึ่งแต้มครับผม ไปกินไปกิน
โยนโทรศัพท์ทิ้งโยนโทรศัพท์ทิ้ง
ไปกิน ไปกินไปกิน เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้มึงดูไอ้เต้ นี่นี่ เดี๋ยวกูให้มึงดู นี่ นี่ เออ เออ มันทิ้งตรงนี้เลยนะ เผื่อต้องทิ้งนี่แน่เลยอ่ะ อีกหนึ่งแต้มครับผม
โอ้ เฮ้ยจมอย่างนี้กูไม่ได้ลุ้นเลย เอาว่ะเฮ้ยหน้าดินเข้ามาว่ะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองนะครับเพื่อนๆหน้าดินกินจัดเลยนะ
อะไรวะ
วิ่งแถอะไรเกอร์แล้ว โอ้โห
โอ้โห
ตะเพียนไซงาม
เทียนใหญ่ด้วยเนี่ย
วิ่งไม่ขึ้นน้ำเลย
นี่ ใสสวยมากเลย
เอาเอา ทำไมวะ เอาเอา ทำไมวะ มาแล้ว
แต่บางนี้ประเด็นแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกหนึ่งแต้มครับผม
อะไรวะอะไรวะ หูตึงด้วยอ่ะ เอาขึ้นมาเอาขึ้นน้ำมาขึ้นน้ำมาปั่นเลยปั่นเลย โอ้ย
จะหลุดนะ
โอ้ยไปสวย มาแล้ว
โอ้โห นี่ แจ่มเลยนี่ มาเรื่อยๆครับผมมีบ่ายสองแล้วครับ
ชุดนี้ต้องยกเครดิตให้ไก่นะเนี่ย อุตส่าห์มาหาหมายให้ เอาผ้าเปล่า เราจะหลุดตอนนี้แหละ
อ่ะมันลูกใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวก็ไปแคปอ่ะ งานเดียวกับเมียไงแต่คนละกะไง
อืม
หลังเหรอ
สายหลังสายหลัง
โชว์กล้องหน่อย
เดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวนี้แหละ เราต้องวิ่งลุก ติดได้ไหม ครับ
ว่าหลังจริง เข้าตัวเลยอ่ะ มันเจออย่างนี้นะ
นี่นะครับผม จากชิงดิวอีกหนึ่งแต้มนะครับ
อืมโอ้โห สวยงาม ระบบนี้ได้อะ สวย เดี๋ยวหลุดอีกอ่ะ โอ
อุ้ยสวย้
ยใสสวยด้วยนะ โอเค
ยาวไม่พอใช่ไหม
แต่แต่มันแพงอ่ะ
นี่ครับผมอีกหนึ่งแต้มสวยๆนะครับผม ไปแล้วอุ้ย ไปแล้วอุ้ย ต้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้ คันพุ่งเลยนะครับ
พุ่ง
อยู่ไหม ตักว่าวะ
นี่ปลาอะไรวะ
ปลานิลนะดิ
มันแดงวะ มันแดง
ก็ตัวมันแดง
ปลาอะไรวะ
บอกว่าปลานิล แต่ตัวมันแดง
มันจะถึงไหมเนี่ย
โอ้ยมันแดง
ก็ตัวที่ เหมือนที่ได้ที่ทางด่วนไง
เออ
แดงทั้งตัวเลย
โอ้
สุดยอด แล้วกล้อง
ดึงคันคันจะลงน้ำ
แล้วกล้องมาอยู่ทางนี้ด้วย
ใช่
หันกลับไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ผู้ชมดูกัน ดูดู ดูความแดงของเหงือกมัน นี่ ดู โอ้โห เดี๋ยวปลดให้ดูครับผม
ผมก็บอกอยู่ว่ามันแดงมันแดง
โอ้โหมันแดงนึกว่าปลาเนี่ย นี่ สวยงามครับผมเหงือกแดงๆครับผม ปิดท้ายครับผม ตะเพียนไซส์สวยครับผม นี่กำลังจะเก็บเบ็ดเลยนะครับ กินพอดีครับผม โอเคครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ บ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องเก็บของกลับกันแล้วนะครับ วันนี้ก็เกือบเกือบแย่เหมือนกันครับผมตอนแรกก็ไปลงตรง หอพักชัยโยครับผมลงได้ชั่วโมงหนึ่งก็โดนไล่ที่ครับผม ก็ไม่รู้จะลงไหนครับผม ก็ไปลงตรง ลงประปาพักหนึ่งก็เงียบครับผม ก็เลยนักไก่พอดีเจอนักไก่ครับผม ไก่ก็ชวนมาลงตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่เคยลงเหมือนกันครับผมตรง ใกล้ๆกับเซเว่นใหม่นะครับผม เป็นป่ากล้วยนะครับผม ก็พอมีตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวใครจะมาเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ วันนี้รอดแห้วครับผมวันนี้ โอเคครับในปลากลับไปทำกินครับผม ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ มาดูผลงานปลารวมนะครับผม ได้อยู่นะครับผม สวยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ